สวัสดีค่ะ ไกด์เจเจนะคะมัคคุเทศก์บัตรสีบรอนซ์เงินและหัวหน้าทัวร์นะคะเราไม่ได้เข้าสู่การติวสอบแบบนี้นะคะห่างหายกันไปเนี่ยนานมากแล้วนะคะก็ดีใจมากๆเลยนะคะได้กลับมาทำ EP นี้เป็น EP การติวสอบต่อบัตรมัคคุเทศก์ฉบับอัปเดต September 2023 นะคะก็คือจะเป็นตัวอัปเดตเพิ่มเติมมาจะมีแค่ EP เดียวเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นคือคนไหนที่ยังไม่ได้ดู EP 1 2 3 4 5 นะคะต้องดูให้ครบก่อนเพราะตรงนั้นคือ EP หลักทั้งหมดนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นแค่ตัวเสริมเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นต้องเก็บให้ครบทั้ง 6 EP นะฮะเวลาเปลี่ยนโลกเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนทันโลกนะฮะแล้วก็สำหรับใครนะฮะที่สอบนะก็เป็นครั้งแรกเนี่ยก็ต้องพยายามเอาให้ผ่านให้ได้เนาะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเวลาที่ลงคลิปนี้เนี่ยคือวันที่ 24 ใช่ไหมฮะแล้วก็ได้ข่าวพรุ่งนี้คือสอบที่25นะฮะเพราะฉะนั้นก็สู้นะฮะสู้ไปด้วยกันนะฮะยังไงก็ต้องพยายามเนาะรอบนี้อัปเดตแล้วทำให้เรียบร้อยแล้วตั้งใจแล้วไปลุยกันเลยนะฮะไปหา โอเค เริ่มกันเลยนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้เราจะติวกันทั้งหมดเนี่ย 4 หัวข้อนะคะ ในส่วนของความรู้ทั่วไปนะคะ ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และประเพณีวัฒนธรรม อัปเดตเรียบร้อยนะคะ September 2023 มีอะไรบ้าง ไปลุยกันจ้า เรื่องแรกเลยนะคะ มาความรู้ทั่วไปก่อน เปิดเหมือนกับ 5 EP ที่ผ่านมาเลย ความรู้ทั่วไปนะฮะ อย่างแรกก่อนจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหา ต้องทวนความจำกันก่อนนะฮะว่า 5 EP นั้นเราเรียนอะไรไปบ้างเนาะ สิ่งสำคัญเลยคือเรื่องของหน่วยงาน หน่วยงานเนี่ยสามารถดูได้ที่ EP 1 ใช่ไหมคะหน่วยงานที่ดูแลมัคคุเทศก์คือกรมการท่องเที่ยว อันนี้คือสำคัญสุดนะจำดีๆ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูเรื่องของอายุมัคคุเทศก์ดีๆเนาะ อายุบัตร แล้วก็บทลงโทษมัคคุเทศก์ออกยังไง ออกอย่างนั้นนะคะ อายุมัคคุเทศก์ขั้นต่ำกี่ปีเอ่ยจำได้ไหมคะ 18 ปีเนาะ อายุบัตรอยู่ได้กี่ปี 5 ปี แล้วก็บทลงโทษนะคะว่าไม่พกจ็อบเนี่ยโดนปรับเท่าไหร่นะคะ ไม่พกบัตรโดนปรับเท่าไหร่นะคะ หรือว่าคนที่ทำเป็นบัตรภูมิภาคเนี่ยแล้วไปออกนอกพื้นที่เนี่ยโดนปรับเท่าไหร่ยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้ก็สำคัญอย่าลืมดูเพิ่มเติมนะทำทัวร์ค่ะ มีหลากหลายรูปแบบเนาะ domestic inbound outbound MICE excursion domestic คือไทยเที่ยวไทย inbound ต่างชาติเที่ยวไทย outbound ไทยเที่ยวนอก MICE คือกลุ่มประชุม excursion คือเหมือนกับทัศนศึกษานะคะ มักจะเป็นกลุ่มขนาดใหญ่เนาะก็ต้องจำแนกให้ดีๆนะคะ แบบไหนบ้าง ข้อนี้คิดว่าไม่ยากสำหรับทุกๆคนเนาะ ต่อมาค่ะ การทำ transfer คืออะไรคะ transfer คือการรับส่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับส่งจากที่สนามบินมาโรงแรม โรงแรมไปสนามบิน จากที่โรงแรมไปโรงแรม หรือว่าจากสถานที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ย ตรงนี้จะเป็น transfer ทั้งหมดเลยนะคะ transfer in transfer out เนาะที่เราเรียกกัน แล้วก็การเช็คอินเนี่ยค่ะ ก็จะมี 2 แบบก็คือ early check in ก็คือเหมือนกับว่าเราไปถึงก่อนบ่าย2โมงใช่ไหมคะ เราก็ทำเรื่อง early check in คือสามารถเข้าได้ก่อนเนี่ยค่ะ แล้วก็ late check out นะคะ ปกติแล้ว check out เนี่ยจะไม่เกินเที่ยงนะคะ บางโรงแรมจะ 11โมง ถ้าเกิดว่าทำ late check out เนี่ยคือจะถึงบ่าย2บ่าย3บ่าย4อะไรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็จ่ายเพิ่มเติมเนาะ อันนี้คือใน part ของอะไรคะ ของโรงแรมนะคะ มรดกโลกทั้ง 7 แห่ง ถ้าของปีที่แล้วยังเป็นกี่แห่งอยู่ 6 แห่ง ปีนี้เป็นแห่งที่ 7 แล้วนะคะ มีของจังหวัดเพชรบูรณ์เพิ่มเข้ามาเนาะ แต่ว่าเขาจะ add มาในตัวของข้อสอบไหมเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะยังในเร็วๆนี้นะคะ อาจจะมีเพิ่มเติมในอนาคต แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ 6 แห่งแรกเนี่ย ก็ยังเป็นchoice ที่น่าสนใจสำหรับการออกข้อสอบอยู่ดีนะคะ ฉะนั้นมรดกโลกเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ EP 5 เนาะ สามารถทบทวนเพิ่มเติมได้นะคะคำขวัญประจำจังหวัดค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นถึงขั้นที่ว่าต้องจำให้ได้ทั้งหมด 77 จังหวัดนะ แต่คำขวัญที่ออกมาเนี่ยเราต้องใช้เซนส์ในการเดาว่าจังหวัดลักษณะแบบนี้คำขวัญลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นของจังหวัดใดนึกออกไหมฮะพูดเกี่ยวกับเรื่องของผ้า เกี่ยวกับเรื่องของทะเล เกี่ยวกับเรื่องของไข่มุก เกี่ยวกับเรื่องของภูเขา เกี่ยวกับเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องพอจะเดาให้ได้ว่าโอเค น่าจะหมายถึงจังหวัดใดเนาะทวนความจำคร่าวๆประมาณนี้ไปกันต่อเลย ความรู้ทั่วไปนะคะ เบอร์โทรฉุกเฉินนะคะ ถ้าเกิดว่าเราโดนวิ่งราวทำไมฮะ โทรหาใคร 191 แต่ถ้าเกิดว่าเราคือมัคคุเทศก์ใช่ไหม เราต้องโทรหาใครคะ ติดต่อตำรวจท่องเที่ยวนะไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเราก็ติดต่อไปทางตำรวจท่องเที่ยวนะคะ เบอร์ 1155 นะคะ 11 เธอคำว่าท่องเที่ยวเห็นไหมว่ามีไม้เอก2อันท่องแล้วก็เที่ยวเหมือนเลข112ตัวไหมเหมือนเพราะฉันขึ้นต้น11เนาะแล้วเราเที่ยวเราสนุกปะสนุกสนุกก็ทำไมเราก็ขำค่ะขำเป็นเลข5ออกมานะคะเพราะฉะนั้นเลขเลยเป็นอะไร1155นะจ๊ะจำแบบนี้เลย1155ตำรวจท่องเที่ยวเนาะแต่ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุนะคะตอนท้องถนนนะคะก็สามารถโทรหาตำรวจทางหลวงได้เนาะ1193ถ้าเป็นทางน้ำ1196ถ้าเป็นการขนส่งทางบก1584นะคะกรมทางหลวง1586นะคล้ายๆกันแต่ถ้าเราเจอคนที่ประสบอุบัติเหตุฉุกเฉิน ลูกทัวร์เกิด โดนรถชนลูกทัวร์เกิดแบบว่า ล้มแล้วแบบขาแพลงตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นหรือว่าแบบออกแนวอะไรก็ตามแต่ที่เกิดอุบัติเหตุกับลูกทัวร์ฉุกเฉินขึ้นมาหายใจไม่ออกหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ย1669นะฮะประสบอุบัติเหตุฉุกเฉินโทร1669นะคะโอเคแล้วก็ถ้าช่วงเวลาที่รถยังไม่มาเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้ก่อน CPR ใช่ไหมต้องทำภายในกี่นาทีทำภายใน4นาทีนะฮะทำภายใน4นาทีนะฮะสามารถทำ CPR ได้เลยเนาะทีนี้ต่อมาค่ะวัดประจำราชการ หลายคนเชื่อว่าจำได้เนาะเป็นไกด์ตรงนี้ถ้าเกิดว่าผ่านสอบรอบแรกมาแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะยังมีข้อมูลอยู่บ้างมีอยู่ไหมฮะมีอยู่นะฮะร.1นะคะคือวัดโพนะคะหรือวัดพระเชตุพนนี่เองเนาะเอาเป็นนี่ใส่เป็นชื่อย่อมาเนาะจะไม่ได้แบบราชวรมหาวิหารนะอ่ะร.2ก็คือวัดอรุณนะฮะร.3วัดราชโอรสร.4วัดราชประดิษฐ์ร.5ร.7วัดเดียวกันใช้วัดราชบพิตรนะฮะร.6คือวัดบวรนะฮะแล้วก็ร.8เป็นวัดสุทัศน์ร.9วัดบวรแล้วก็ร.10ตอนนี้เป็นวัดวชิรธรรมนะคะโอเคตรงนี้จำดีๆเนาะวัดประจำราชการก็รู้สึกเหมือนกับว่าจะ ออกค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็ต้องลองดูอ่ะมาเข้าเรื่องต่อไปเลยเรื่องอะไรเอ่ย นี่ไปกันไวเลยนะเนี่ย เพราะว่าอันนี้เป็นแค่ตัว Review อัปเดตนะคะ เพิ่มเติมเข้ามา ภูมิศาสตร์ค่ะ เข้าเรื่องภูมิศาสตร์ เปิดตัวภูมิศาสตร์มาอย่างแรกเข้าสู่ทะเลก่อนเลยจ้ะมาไปเที่ยวทะเลเนาะ ทะเลของไทยเนี่ยแน่นอนเราติดขอบทะเลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งภาคใต้ตะวันตกนะคะ ภาคใต้ตะวันออกหรือภาคตะวันออกของไทยเนี่ยเราจะติดทางทะเลเนาะ ทะเลฝั่งตะวันตกก่อน ภาคใต้ตะวันตกของเราเนี่ยจะเป็นทะเลอะไรคะ อันดามัน ซึ่งทะเลอันดามันเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรอินเดีย นะ ทะเลตรงนั้นที่อันดามัน แต่เป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรอินเดียของทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันตกเลย ตรงที่เป็นภูเก็ตตรงนั้นนะฮะภูเก็ตพังงากระบี่อะไรนะฮะใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้าเป็นฝั่งตะวันออกของไทยค่ะ จะเป็นทะเลอะไรคะทะเลจีนใต้ แต่ว่าตรงโซนนั้นจะเรียกว่าอ่าวไทยเนาะจะเป็นส่วนหนึ่งของทะเลจีนใต้นะฮะ โอเคจำได้ไหมตะวันตก มหาสมุทรอินเดียนะฮะตะวันออกทะเลจีนใต้นะ ทีนี้มาเรื่องของเกาะในประเทศไทยค่ะ จัดอันดับมาเนี่ยคืออันดับของเกาะเนี่ยสำคัญ นะฮะใหญ่สุดเนี่ยคือภูเก็ตรองมาเนี่ยสมุยนะฮะเกาะช้างตะรุเตาพะงันแต่ว่าเราต้องจำให้ได้ด้วยว่าแต่ละเกาะเนี่ยอยู่ฝั่งไหนของประเทศไทยอยู่ฝั่งซ้ายหรือว่าอยู่ฝั่งขวานะฮะ ภูเก็ตอยู่ฝั่งไหนฮะตะวันตกหรือตะวันออกฮะ ตะวันตกหรือตะวันออกเอ่ยตะวันตกนะฮะตะวันตกของไทยนะบอกเอ๊ะเราหันหน้าเข้าหาทางไหนคะ หันหน้าไปหาประเทศไทยนะฮะคืออยู่ทางตะวันตกของไทยนะฮะสมุยก็จะอยู่ตรงข้ามกันก็คือตะวันออกนี่เองนะฮะเกาะช้างตะวันออกตะรุเตาตะวันตกตะรุเตาอยู่จังหวัดอะไรคะ สตูลนะฮะแล้วก็ที่หมู่เกาะพะงันก็คืออยู่ที่สุราษฎร์นะฮะคืออยู่ที่ตะวันออกนี่เองเพราะฉะนั้นอยู่ฝั่งอันดามันนะฮะใน top 5เนี่ย2เกาะนะฮะคือภูเก็ตและตะรุเตาแล้วก็อยู่ฝั่งอ่าวไทยทั้งหมด3เกาะคือสมุยเกาะช้างแล้วก็พะงันนะฮะจำตรงนี้ดีๆจำลำดับขั้นดีๆนะคะโอเคถัดจากทะเลแล้วมหาสมุทรแล้วเกาะแล้วมาเล็กลงมาเรื่อยๆนะจ๊ะไปที่อะไรเอ่ยแม่น้ำเนาะแม่น้ำโขงเนี่ยจริงๆแล้วมีติวไปแล้วนะคะในส่วนของEP ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น EP 2 EP 3นะคะที่เป็นภาคเหนือภาคอีสานนี้นะคะก็คือแม่น้ำโขงเนี่ยออกทุกรอบนะคะเพราะเป็นแม่น้ำที่สำคัญของไทยเลยรองจากเจ้าพระยาเลยนะคะแม่น้ำโขงเนี่ยก็คือจะเป็นเส้นแบ่งกั้นนะคะกั้นเขตประเทศระหว่างไทยแล้วก็ลาวนะคะผ่านอยู่ทั้งหมด8จังหวัดซึ่งทางภาคเหนือเนี่ยจะผ่านอยู่แค่จังหวัดเดียวนั่นคือจังหวัดอะไรคะเชียงรายนะคะเข้าที่เชียงรายและออกที่เชียงรายนะคะเข้าที่เชียงรายและออกที่เชียงรายและจากนั้นเนี่ยก็ไปวกอยู่ในประเทศลาวนะคะแล้ววนกลับเข้ามาอีกทีนึงเนี่ยที่จังหวัดเลยนะคะแล้วก็ไหลตามขอบมาเรื่อยจนถึงที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ไหลออกไปอีกทีนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่เป็นของเชียงรายเนี่ยไหลเข้าที่อำเภอเชียงแสน นะคะและไหลออกที่อำเภอเวียงแก่นของทั้งเชียงรายทั้งคู่เลยนะคะทั้งเข้าและออกเลยจำดีๆนะโอเคต่อมาค่ะสุดขอบแดนสยามนะคะมีที่ไหนบ้างนะคะขอบประเทศไทยของเราเหนือสุดเลยนะคะอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายอันนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะ ทราบเป็นอย่างดีจุดใต้สุดค่ะหลายคนไปตอบจังหวัดอะไรนราธิวาสไม่ใช่จุดใต้สุดของไทยอยู่ที่เบตงนะฮะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเนาะ ต่อมาตะวันออกที่สุดนะฮะอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ตะวันตกที่สุดเลยเนี่ยจะไม่ได้อยู่เมืองกาญไม่ได้อยู่ตากนะอยู่แม่ฮ่องสอนนะฮะที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะอันนี้คือสุดขอบแดนสยามเนาะทั้ง4ทิศเลยไป สถานที่ท่องเที่ยวนะคะนี่วันนี้เราเอายกเฉพาะจุดที่เป็นสำคัญสำคัญมาเพราะฉะนั้นหน้านี้ทุกคนห้ามกดข้ามเด็ดขาด ห้ามแค่แคปแล้วกดข้ามเลยครับต้องฟังทุกประโยคนะฮะหน้านี้ต้องฟังทุกประโยคนะหน้านี้สำคัญมากๆเนาะเพราะว่าเราคัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ มาดูเลยยกตัวอย่างมาให้บางจังหวัดนะฮะที่มีท่องเที่ยวสำคัญสำคัญเนาะ
เชียงใหม่นะคะที่แรกเลยนะคะหลายคนพอไปเชียงใหม่เนี่ยเราก็จะไปแต่เฉพาะดอยสุเทพเอยเลยเอยนะคะเราต้องอย่าลืมไปที่วัดเชียงมั่นด้วยนะคะเพราะมีอะไรคะมีพระแก้วขาวนะคะที่เป็นพุทธรูปสำคัญประจำวัดเชียงมั่นเลยนะคะยังไงก็อย่าลืมไปนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะวัดเชียงมั่นค่ะ
ไปกันต่อนะคะเราข้ามฝั่งไปที่ฝั่งอีสานเลยอุดรธานีนะคะเราก็ต้องไปเที่ยวทะเลบัวแดงนะคะทะเลบัวแดงก็คือทำไมฮะเป็นอยู่ที่บึงหนองหานนะฮะตรงนี้เนี่ยเหมาะที่จะเที่ยวเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์เพราะเป็นช่วงที่ดอกบัวเนี่ยกำลังตูมพอดีนะไม่ได้ตูมสิต้องบอกว่าบานพอดีนะฮะเราก็จะเห็นแบบความสวยงามที่สุดก็คืออยู่ช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์นะฮะสำหรับทะเลบัวแดงเนาะ ต่อมา ศรีสะเกษค่ะจุดท่องเที่ยวหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือจุดชมวิวนะคะเป็นจุดชมวิวผามออีแดงจุดชมวิวผามออีแดงเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะฮะตรงนั้นเนี่ยก็คือสามารถมองเห็นวิวไกลได้เลยเนาะที่จังหวัดศรีสะเกษนะฮะจุดชมวิวผามออีแดงนะฮะส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารเนาะ ชัยภูมินะฮะทำไมฮะทุ่งดอกกระเจียวนะฮะ เคยฟังเพลงไหมที่ทุ่งดอกกระเจียวบานใช่ไหมฮะทุ่งดอกกระเจียวของชัยภูมิเนี่ย เป็นป่าชนิดอะไร เป็นป่าประเภทไหน เป็นป่าเต็งรังนะฮะเป็นป่าเต็งรังนะฟังดีๆนะเป็นป่าเต็งรังนะป่าเต็งรังคือป่าประเภทไหนเป็นป่าประเภทที่เหมือนกับเป็นมีกรวดมีทรายผสมในดินค่อนข้างเยอะนะคะเพราะหน้าดินเนี่ยค่อนข้างถูกทำลายเนาะมันก็คือเป็นป่าเต็งรังผสมกับเหมือนกับว่า ทุ่งดอกกระเจียวนี้จะเป็นออกแนวป่าเต็งรังผสมกับดงดิบแบบดิบชื้นอย่างเงี้ยนะฮะหลักๆก็คือจะเป็นแนวนี้ต่อมาค่ะไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะก็จะมีพิพิธภัณฑ์สิรินธรเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แห่งแรกของประเทศไทยนะฮะอยู่ที่กาฬสินธุ์นะฮะหลายคนเนี่ยก็คิดเอ๊ะขอนแก่นหรือเปล่ามาขอนแก่นก็เด่นเรื่องของไดโนเสาร์เหมือนกันนะฮะที่กาฬสินธุ์นะฮะพิพิธภัณฑ์สิรินธรเนาะ ต่อมาสิงห์บุรีค่ะไม่ไปไม่ได้เลยที่นี่นะคะเพราะว่ามีวัดพระนอนจักรีศรีอยู่เป็นนะคะทำไมฮะวัดพระนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะฮะขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยทั้งหมดยาวที่สุดในประเทศไทยนะฮะพระนอนจักรีศรีนะฮะ ต่อมาค่ะ ที่จังหวัดอ่างทองก็มีพระนอนเหมือนกัน แต่เป็นวัดอะไรคะ อุ๊ย วัดนะไม่ใช่วันนะ นี่เขียนผิดนะฮะ นี่ขอประทานอภัยด้วยนะฮะ วัดขุนอินทประมูลนะฮะ วัดขุนอินทประมูลก็เป็นอีกวัดหนึ่งของที่จังหวัดอ่างทองที่มีความสำคัญนอกเหนือจากวัดม่วงนะฮะ ซึ่งก็เป็นวัดที่มีพระนอนเช่นกันเนาะ ทีนี้ค่ะ มาลงมาทางฝั่งอะไรคะ ตะวันตกของเราแล้วนะฮะ กาญจนบุรีนะไปเมืองกาญจะไม่เที่ยวทางรถไฟสายมรณะนี้ไปไม่ถึงนะฮะ ต้องไปลองนั่งรถไฟดู ซึ่งสถานีรถไฟเนี่ยเราจะเริ่มต้นนั่งเนี่ยได้ตั้งแต่ที่กรุงเทพธนบุรีนะฮะตั้งแต่กรุงเทพธนบุรีเลยนะ ยาวไปเรื่อยเนี่ยจนถึงข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแควเอยข้ามไปถึงตรงถ้ำกระแซไปถึงตรงวังโพแล้วไปสิ้นสุดที่สถานีอะไร น้ำตกไทรโยคนะฮะชื่อสถานีว่าสถานีน้ำตกนะไม่มีคำว่าไทรโยคแต่ว่าตรงนั้นคือน้ำตกไทรโยคเนาะชื่อสถานีว่าสถานีน้ำตกนะฮะเริ่มต้นที่กรุงเทพธนบุรีและสิ้นสุดที่สถานีน้ำตกนี่เอง ต่อมาระยองเกาะที่เด่นมากๆเลยของที่จังหวัดระยองคือเกาะอะไร เกาะเสม็ดใช่ไหมคะมีเรื่องของพระอภัยมณีมาเกี่ยวข้องด้วยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคำถามมาแนวว่าแบบเกาะไหนไม่อยู่จังหวัดอะไรยังไงก็จำไปดีแล้วกันว่าเสม็ดเนี่ยอยู่ที่จังหวัดระยองนะฮะ ต่อมาเขื่อนค่ะพูดถึงเขื่อนเนี่ยมี2เขื่อนที่เป็นเขื่อนสำคัญสำคัญของประเทศไทยนะฮะจริงๆก็มีหลายเขื่อนแต่วันนี้ยกมา2เขื่อนนะฮะคือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะอยู่ที่จังหวัดอะไรเอ่ย ลพบุรีนะคะลพบุรี และอีกเขื่อนหนึ่งคือเขื่อนขุนด่านปราการชล เขื่อนนี้สำคัญยังไง เขื่อนนี้คือเขื่อนคอนกรีตที่มีขนาดยาวที่สุดเป็นคอนกรีตบีบอัดนะ เป็นทางยาว ยาวที่สุดในไทยคือเขื่อนขุนด่านปราการชลจำมันเหมือนมันเป็นป้อมปราการเธอ มันเป็นคอนกรีตขนาดใหญ่นะฮะ แล้วมันทำไมมันอยู่นครนายกนะฮะ เพราะว่าต้องเอาป้อมปราการป้องกันนายกนะฮะ เกี่ยวไหมฮะ ไม่เกี่ยวนะฮะ แต่ต้องจำให้ได้นะฮะว่าเขื่อนขุนด่านปราการชลอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะฮะ เป็นเขื่อนคอนกรีตที่ใหญ่สุดในไทยเลย ต่อมาค่ะวัดพระพุทธบาทนะคะอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะฮะสระบุรีนะฮะแล้วก็เขื่อนอีกแล้วนะฮะเขื่อนรัชประภานะฮะ ลงมาทางใต้แล้ว คือชื่อเดิมจะเป็นชื่ออะไรเอ่ยเขื่อนเชี่ยวหลานนะฮะชื่อเดิมของเขาคือเขื่อนเชี่ยวหลานนี่เองอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะตรงนี้ก็สวยงามสตูลฮะไปเที่ยวหมู่เกาะที่หมู่เกาะตารุเตานะฮะเป็นหมู่เกาะใหญ่เลยหมู่เกาะตารุเตานะฮะสตูลก็คือเป็นหนึ่งในหมู่เกาะที่เรียกได้ว่าเกาะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเช่นกันนะฮะติดอันดับ top 5 เนาะแล้วก็คือคำว่าตารุเตาแปลว่าอะไรทำไมมันถึงใหญ่ ทำไมถึงใหญ่ ก็เพราะมันมากไงมันเยอะนะฮะฉะนั้นเนี่ยตะรุเตาเนี่ยมันจะแปลว่าอ่าวมากนะฮะนี่คือความหมายของมันนะฮะเกาะตะรุเตาเนาะแล้วก็สงขลานะฮะไปเที่ยวก็ไม่ใช่ไปแค่หาดใหญ่อย่างเดียวนะฮะเราก็ต้องไปเที่ยวทะเลสาบสงขลาด้วยเนาะซึ่งทะเลสาบสงขลาก็มีตั้งแต่ตอนบนตอนกลางตอนล่างทะเลน้อยนะฮะซึ่งแต่ละโซนเนี่ยก็ระดับน้ำเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็สภาพน้ำไม่เหมือนกันด้วยบางจุดก็จะเป็นน้ำเค็มนะฮะบางจุดเป็นน้ำกร่อยนะฮะบางจุดก็จะเป็นน้ำจืดจุดที่เป็นน้ำจืด 100% เลยคือจะเรียกว่าทะเลน้อยนะฮะเป็นจุดที่แยกออกมานิดหน่อยนะฮะเป็นทะเลน้อยตรงนั้นก็คือเมื่อมันน้อยๆใช่ไหมเธอจำไว้น้อยๆก็เป็นน้ำจืดทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ถ้าไปที่จันทบุรีนะฮะไปตราด จันทบุรีกับตราดเนี่ย จะมีเทือกเขาหนึ่งเรียกว่าเทือกเขาบรรทัดนะฮะก็คือจะเป็นเทือกเขาที่กั้นระหว่างตรงฝั่งของไทยนะฮะแล้วก็ฝั่งของกัมพูชานะฮะก็จะกั้นไว้อยู่นะฮะเทือกเขาบรรทัดนะฮะตรงนี้เนาะโอเคแล้วก็ถ้าไปจันทบุรีหรือแม้แต่ไประยองเนี่ยจุดหนึ่งที่เราห้ามพลาดเลยคือไปซื้ออะไรฮะ เพชรพลอยใช่ไหมพลอยพวกทับทิมพวกนั้นใช่ไหม เนาะเราก็ต้องอย่าลืมไปซื้อด้วยนะฮะสมุทรสงครามค่ะพูดถึงตลาดน้ำไม่ได้มีแค่ในส่วนของแบบอะไรนะอัมพวาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะเรามีตลาดน้ำท่าคาด้วยนะฮะเป็นตลาดน้ำที่ไกด์คนไหนที่เคยพานักท่องเที่ยวไปจะรู้เลยว่ามีความเป็นพื้นเมืองมากๆเลยนะฮะเป็นตลาดน้ำหนึ่งที่ดีมากๆเลยตลาดน้ำท่าคานะฮะทีนี้เข้าสู่เมืองหลวงเรากรุงเทพมหานครที่เที่ยวก็มีเยอะแยะมากมายเป็นร้อยเป็นพันนะฮะวันนี้ยกมา1วัดพระแก้วต้องเที่ยวอยู่แล้วเนาะวัดพระแก้วเนี่ยเครื่องทรงก็คือมีทั้งหมดกี่เครื่องทรงฮะกี่ฤดูฮะ3ฤดูใช่ไหมฮะแล้ววัดพระแก้วเนี่ยก็คือเป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาไหมฮะไม่มีเพราะว่าเป็นวัดในวังนะฮะถึงต้องสร้างวัดโพขึ้นมาเพื่อให้พระสงฆ์จำพรรษานี่เองแต่วัดพระแก้วเนี่ยจะไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาเนาะต่อมาวัดบวรนะฮะวัดบวรเนี่ยก็จะมีพุทธรูปที่สำคัญอยู่เนี่ยก็คืออย่างเช่นวัดพระอะไรบ้างฮะพระพุทธชินสีใช่ไหมฮะพระศรีศาสดาอย่างเงี้ยนะฮะเป็นต้นนะฮะพระไพรีพินาศอย่างเงี้ยนะฮะก็คือจะอยู่ที่วัดบวรนะฮะถ้าเกิดว่าวัดอื่นๆอย่างเช่นอะไรฮะวัดสุทัศน์วัดอรุณก็พระประธานก็จะเป็นองค์อื่นๆเนาะถ้าวัดบวรก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะฮะวัดไตรมิตรแน่นอนค่ะพุทธรูปสำคัญก็คืออะไรฮะพระทองคำที่หลายคนนะฮะเราเคยพาลูกค้าไปเที่ยวนะพระทองคำนี่เองพระทองคำเนี่ยค่ะ ของที่วัดไตรมิตรเนี่ย คาดว่าสร้างขึ้นในสมัยไหน ในสมัยไหนฮะ คาดว่าสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยนะฮะที่มีตามหลักศิลาจารึกที่ได้เอ่ยว่ามีพระองค์ใหญ่พระทองคำนะฮะตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะฮะก็คาดว่าน่าจะเป็นองค์นี้นะฮะพระทองคำเนาะ ปึ๊บแล้วก็เสาชิงช้านะฮะเสาชิงช้าไม่ไปนี่ไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าอะไรฮะตรงนี้เนี่ยมีเหมือนกับว่าเป็นพิธีกรรมนะฮะเป็นพิธีกรรมของตามศาสนาพราหมณ์ฮินดูใช่ไหมฮะเพื่อจะบอกว่าถึงสมมุติเทพในพระศิวะอย่างนี้นะฮะเราก็เป็นการแบบว่าทำพิธีเนาะโลชิงช้าซึ่งตอนนี้เนี่ยหยุดไปแล้วนะฮะเป็นของพราหมณ์ฮินดูนี่เองนะฮะ อันนี้ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆเนาะดูให้ครบนะฮะดูให้ครบตรงนี้หน้านี้ถ้าเกิดว่าใครฟังไม่ทันให้ย้อนไปฟังแต่ต้นใหม่เพราะหน้านี้คือหน้าที่สำคัญนะฮะเก็บให้ครบนะฮะทุกจังหวัดเลยนะฮะชัยภูมิเอยสิงห์บุรีกาญจนบุรี ทางไฟสายมรณะเพิ่มเติมให้นิดนึง เป็นสงครามอะไรฮะทำไมถึงต้องนั้นสงครามโลกที่2เนี่ยไหมฮะเรียกว่าสงครามอะไรฮะตรงนั้นสงครามมหาเอเชียบูรพานะฮะก็เลยมีการสร้างทางรถไฟสายมรณะนี้ขึ้นมานะฮะเนาะทันไหมตรงนี้หน้านี้เก็บให้ครบนะฮะทำไมฮะกอเทปนะฮะหลายคนแซวเจเจนะฮะเรื่องกอเทปบ่อยมากเลยนะฮะเหมือนกับหลุดจากยุคไหนโอเคไปกันต่อเลยประวัติศาสตร์นะฮะเขาเรื่องประวัติศาสตร์กันแล้วนะฮะเราใกล้จะจบแล้วเนาะจริงๆผ่านไปเร็วมากเลย ประวัติศาสตร์นะฮะย่าโมตอนภาคอีสานเราติวย่าโมแล้วใช่ไหมขออีกรอบหนึ่งเพราะว่าอะไรสำคัญมากย่าโมอายุเท่าไหร่คะรวมทั้งสิ้น 81 ปีนะฮะความสำคัญของย่าโมเนี่ยก็คือตอนช่วงที่ทางพระเจ้าอนุวงศ์นะฮะเป็นกบฏต่อทางกรุงเทพมหานครนะฮะแล้วก็ยกทัพนะฮะมาตีแล้วก็ยึดเมืองโคราชนะฮะย่าโมก็ทำการนะฮะไล่ต้อนกลับไปได้นะฮะแล้วย่าโมเนี่ยก็ได้ถูกสถาปนานะฮะขึ้นเป็นท้าวสุรนารีนะฮะในปีถัดจากที่ท่านกอบกู้เมืองนครศรีธรรมราชได้สำเร็จนะฮะซึ่งสมัยนั้นเนี่ยตรงกับรัชสมัยของรัชกาลอะไรฮะรัชกาลที่3นะฮะในสมัยร.3นะฮะแล้วก็ได้ขึ้นเป็นท้าวสุรนารีในปีพ.ศ. 2370เนาะโอเคทีนี้ถัดจากร.3 ขึ้นมากระเถิบมาเป็นของที่ร.7 เลยนะฮะร.7 เนี่ยชื่อเต็มๆคือพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะขึ้นครองราชสมบัติในปี 2468 แล้วก็ดำรงราชสมบัติแค่ 9 ปีเท่านั้นนะคะเพราะว่าต้องแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเกิดขึ้นนะฮะในส่วนของปี 2475 ใช่ไหมฮะซึ่งแนวคิดในการปฏิรูปการปกครอง 2475 เนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 อย่างนะฮะ1ก็คืออะไรครับปฏิรูปการศึกษาฮะ2ก็คือปรับแนวคิดของคนรุ่นใหม่นะฮะ3ก็คือต้องรีบฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยในขณะนั้นด้วยนะฮะก็คือในช่วงสมัยร.7 นี่เองนะคะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 เนาะตรงนี้คาดว่าไกด์หลายคนน่าจะทราบเป็นอย่างดีต่อมาย้อนกันอีกกลับไปเลย ย้อนไปนู่นเลยนะฮะสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่1นะฮะหรืออีกชื่อหนึ่งก็คืออะไรขุนหลวงพ่องั่วนะฮะงั่วตรงนี้เนี่ยถ้าในตามการนับเลขของไทยเนี่ยจะแปลว่า5นะฮะก็คือคาดว่าอาจจะเป็นโอรสลำดับที่5นะฮะนะฮะของกษัตริย์องค์ที่ผ่านมานะฮะก็คาดว่าจะเป็นมีถึงได้ชื่อว่าพ่องั่วนะฮะซึ่งหลวงพ่องั่วเนี่ยเป็น กษัตริย์องค์แรกเลยนะฮะของราชวงศ์สุพรรณภูมินะฮะที่ได้ครองกรุงศรีอยุธยาซึ่งสุวรรณภูมิไม่ใช่ราชวงศ์แรกนะฮะราชวงศ์แรกคืออะไรอู่ทองใช่ไหมแล้วก็จะเป็นสุพรรณภูมิแล้วก็จะเป็นสุโขทัยนะฮะปราสาททองแล้วก็บ้านภูหลวงนะฮะแล้วก็สุพรรณภูมิเนี่ยฮะก็คือท่านก็จะเป็นพระองค์แรกเลยนะฮะแน่นอนว่าชื่อราชวงศ์สุพรรณภูมินะฮะก็ต้องเคยปกครองเมืองสุพรรณภูมิมาก่อนด้วยนะฮะแล้วก็รวมแล้วเวลาทั้งสิ้นในการครองราชสมบัติของท่านเนี่ยทั้งหมด22ปีนะฮะ22ปีนะฮะคุณหลวงพ่อง่วเนาะ พระราชลัญจกรนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าออกมากจริงๆเลยนะฮะพระราชลัญจกรนะฮะตั้งแต่ร.1 ถึงร.10 เนาะมาดูว่ามีอะไรบ้างร.1 ปทุมอุณาโลมฮะปทุมก็คือดอกบัวอุณาโลมก็คือเหมือนที่เป็นเลข9ขดอยู่ตรงกลางใช่ไหมฮะก็คือจะเป็นดอกบัวตรงข้างนอกเลข9ข้างในนะฮะร.2 ครุฑยุดนาคเนาะฮะก็เป็นพญาครุฑแล้วก็จับพญานาคอยู่ทรงที่3นะฮะร.3 ปราสาทนะฮะเป็นปราสาทเป็นแบบ3ช่องนะฮะแล้วก็ร.4 พระมหามงกุฎก็เป็นมงกุฎใหญ่ๆ1อันใช่ไหมฮะแล้วก็ร.5 พระเกี้ยวยอดจะเป็นพระเกี้ยว2อัน พระเกี้ยวยอดนะฮะพระเกี้ยวยอดเนาะของร.5นะฮะร.6 พระวชิระวชิระนี่เป็นศาสตราวุธของพระอินทร์นะฮะแปลว่าสายฟ้านี่เองเนาะแล้วก็ถ้าร.7เนี่ยคือแสงศรแสงศรจะเรียงกัน3อันนะฮะ3อันอย่างนี้เลยนะฮะเป็นแบบอาวุธนะฮะของเทพนะฮะก็เรียงกัน3อันเลยแล้วก็ร.8 พระโพธิสัตว์นะฮะประทับอยู่บนบัลลังก์ดอกบัวด้วยนะฮะก็นี้ก็คือจำง่ายนะฮะเพราะว่าเป็นโพธิสัตว์นั่งอยู่เลยแล้วก็นั่งบนดอกบัวด้วยนะฮะแล้วก็ร.9เนี่ยเป็นของพระที่นั่งอาทิตย์อุทุมพรราชอาสน์นะฮะอ่านถูกไหมฮะถ้าอ่านไม่ถูกขออภัยด้วยนะฮะก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็น เป็นจักรอยู่ตรงกลางนะฮะแล้วก็จะมีแบบว่าแสงนะฮะรอบๆนะฮะนี่คือลักษณะของร9แล้วก็ร10คือวชิราวุธลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกับของร6นะฮะก็ลองจำราชการที่เป็นราชการสำคัญสำคัญนะฮะราชการที่มีคำว่าThe Great ตามหลังนะฮะมหาราชนะฮะก็ลองดูนะฮะก็มีร1ร5ร9อย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะหยิบมาสักพระองค์หนึ่งนะฮะว่าราชอาณาจักรเนี่ยเป็นลักษณะแบบใดเนาะโอเคจบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วนะคะเข้าสู่เรื่องสุดท้ายแล้วเร็วไหมอะเร็วมากเลยนะคะเนี่ยประเพณีวัฒนธรรมแล้วนะคะวันนี้เราจบครบเสร็จด้วยความรวดเร็วประเพณีวัฒนธรรมมาเรื่องแรกเลยเรื่องของอะไรเอ่ยนางอะไรนางสงกรานต์นะคะเราก็จะสาดน้ำกันช่วงเมษายนเนาะทีนี้นางสงกรานต์เนี่ยค่ะก็คือจะมีท้าวกบิลพรหมใช่ไหมคะเรื่องของประวัติของท่านแล้วก็ในท่านก็จะมีธิดาทั้งหมด7พระองค์ซึ่งแต่ละพระองค์เนี่ยก็จะลงมาเนี่ยเหมือนกับมาโปรดผู้คนอย่างเงี้ยค่ะลงมาที่ทางโลกเนี่ยค่ะในทุกๆวันสงกรานต์ก็เลยถูกเรียกว่านางสงกรานต์ซึ่งถ้าเกิดวันสงกรานต์ตรงกับวันใดนางคนนั้นๆนะฮะก็จะลงมานะฮะมาโปรดนะฮะอย่างถ้าเกิดตรงกับวันจันทร์ก็คือจะเป็นนางโคราคะเทวีนะฮะตรงกับวันศุกร์ก็จะเป็นนางกิมิทาเทวีอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นนะฮะก็แต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันหรือว่าบางปีก็คือจะซ้ำๆๆคนเดิมนะฮะแล้วแต่ทีนี้ค่ะชื่อลงท้ายเนี่ยเห็นไหมว่าชื่อจำยากมากเราคงจะแบบโหจำไม่ได้หรอกเจจำเยอะจังเลยนะฮะเราจำเทวีค่ะแล้วเทวีเทวีเทวีทุกคนมีทุกวงมีเทวีหมดเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จำเทวีนะว่าเทวีเนี่ยคือชื่อของนางสงกรานต์หรือถ้าจะจำจริงเนี่ยวงเล็บที่เป็นชื่อข้างหลังเนี่ยค่ะว่านางมโนราเนี่ยเห็นไหมคะนางมันทะนางรินโทนางแพงศรีตรงนี้คือตามความเชื่อของล้านนาเขาจะมีอีกชื่อหนึ่งนะฮะท่านจะมีอีกชื่อหนึ่งนะฮะอย่างเช่นนางโคราคะเทวีก็คือจะเป็นนางมโนราใช่ไหมฮะส่วนของวันอังคารเนี่ยนางรากษัตริย์เทวีเนี่ยก็คือจะเป็นชื่อเดียวเลยนะฮะในชื่อซ้ำกันเลยนะฮะแล้วก็ นางวันพุธก็คือมณฑาเทวีก็จะเป็นมันทะอย่างเงี้ยนะฮะกิรินีเทวีก็จะเป็นกัญญาเทพนะฮะนางรินโทนะฮะจำเฉพาะชื่อข้างหลังก็พอถ้าเกิดว่าชื่อไหนที่ไม่คุ้นใน7ชื่อนี้แสดงว่านางคนนั้นไม่ใช่นางสงกรานต์โอเคไหม ชื่อจำยากๆอย่างนี้แหละคือนางสงกรานต์ทั้งนั้นเลยแต่ถ้าชื่อไหนที่ไม่อยู่ในนี้แสดงว่าไม่น่าจะใช่นางสงกรานต์เนาะ ไปกันต่อเลย อ่านว่าอะไรวันสำคัญวันนี้เรียกว่าวันอะไร ลองอ่านดู วันหมับเธอ นะฮะวันหมับนะฮะเรียกว่าอ่านว่าหมับนะมันเป็นภาษาของแบบว่าทางใต้นะฮะวันหมับเล็กเนาะวันหมับเล็กก็คือเป็นวันสารทเดือน10นี่เองนะฮะของทางใต้นะสำคัญที่สุดคือในแถบของจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่เองจะมีการเรียกได้ว่าเหมือนกับเป็น ทำบุญนะฮะแล้วก็ลักษณะของการทำบุญของเขาเนี่ยจะเป็นการถวายพานแล้วก็จะมีของกินเนี่ยเยอะๆเลยซึ่งพานเขาจะทำเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยฮะเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็จะเป็นชั้นๆๆๆๆแล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยจะมีขนมทั้งหมด5ชนิดนะฮะซึ่งขนม5ชนิดนั้นก็คือจะมีขนมลาขนมพองขนมบ้าขนมกงขนมดีซัมซึ่งแต่ละขนมเนี่ยก็คือจะเปรียบเสมือนกับแบบว่าเปรียบเสมือนกับเครื่องนุ่งห่มเปรียบเสมือนกับเรื่องของทองคำอย่างเงี้ยค่ะก็จะเอาสีแล้วก็ลักษณะมาเป็นแบบเป็นตัวเปรียบเทียบเนาะซึ่งจุดประสงค์ของวันหมับเล็กหรือว่าสารทเดือน10ของทางใต้ตรงนี้จุดประสงค์เลยก็คือว่ามีความเชื่อว่าในช่วงวันนี้เนี่ยพญายมจะปล่อยตัวผู้ล่วงลับเนี่ยที่ทำบาปทำกรรมเนี่ยเขาจะปล่อยมาที่คำบาปคือเปรตใช่ไหมเขาก็จะปล่อยออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คือเป็นวันที่เราเป็นการต้อนรับบรรพบุรุษเนี่ยที่ ที่ทำบาปทำกรรมแล้วก็มาจากนรกนะคะ ให้ได้ขึ้นมาเสวยนะฮะได้ขึ้นมาทานของกินเนาะประมาณนี้พูดง่ายๆคือเป็นการต้อนรับบรรพบุรุษและญาติมิตรที่ขึ้นมาจากนรกนี่เองนะฮะ มา ต่อเลย สุดท้ายแล้ว อันนี้หน้าสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็คือประเพณีนี่เองนะคะ มีประเพณีทอดกฐินนะคะ เป็นประเพณีสำคัญของไทยเลย ทอดกฐินเนี่ยก็คือจะเป็นการถวายผ้ากฐินแก่พระสงฆ์นี่เองที่จำพรรษาอยู่วัดใดวัดหนึ่งเนี่ยครบ 3 เดือนแล้ว เพราะว่าท่านก็ต้องเปลี่ยนผ้าใช่ไหมครับ เพราะพระสงฆ์เนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อในส่วนของผ้าจีวรเนี่ยได้ด้วยตนเองนะฮะ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนให้ท่านเนาะ ซึ่งความสำคัญของการทอดกฐินเนี่ยนะฮะ ก็คือจะต้องทำหลังจากที่ทำไมฮะ ทอดกฐินเนี่ย1เดือนนะฮะถัดจากออกพรรษานะฮะ1เดือนเท่านั้นเกินกว่านั้นเนี่ยไม่สามารถทำได้แล้วเนาะเกินกว่านั้นไม่สามารถทำได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นคือต้อง1เดือนนับตั้งแต่วันออกพรรษานะฮะแล้วก็1วันก่อนที่เราจะทำการทอดกฐินเนี่ยจะเรียกว่าวันสุกดิบก็คือจะมีการเตรียมพร้อมการกวาดลานวัดเอยอะไรเอยตรงนี้เรียกว่าวันสุกดิบนะฮะอ่ะจำดีๆแล้วก็มาดูผ้าประจำถิ่นยกตัวอย่างให้ละกันนี่เป็นแค่การยกตัวอย่างเนาะจริงๆผ้าประจำถิ่นมันเยอะมากหมดเลยนะข้อภาคเหนือก็คืออะไรมีไทยยวนใช่ไหมฮะมีไทยลื้อก็คือจะเป็นในส่วนของชาวเขาเรียกว่าเหมือนกับชาว อะไรนะเป็นแบบเป็น ethnic group นะฮะเป็นชาวถิ่นของเขานะฮะเป็นผ้าประจำถิ่นเนาะแล้วก็ต่อมาภาคอีสานนะฮะมีผ้าโฮผ้าหางกระรอกผ้าไหมแพรวาผ้าไหมแพรวานี่ต้องบอกเลยว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นผ้าที่มีความแบบผ้าแบบเกรด A เลยนะฮะเกรด A บวกๆของไทยเลยก็ว่าได้นะผ้าไหมแพรวานี่หลักๆก็คือจะอยู่ในกลุ่มของพวกอย่างเช่นอะไรนะผู้ไทยใช่ไหมฮะอยู่กลุ่มของชาวผู้ไทยนะฮะเพราะฉะนั้นชาวผู้ไทยเนี่ยก็จะมีอาชีพหลักเลยก็คือทำผ้าไหมแพรวาด้วยนะฮะแล้วก็จะมีภาคกลางนะฮะมีผ้าซิ่นตีนจกนะฮะแล้วก็ผ้าเมืองลับแลนะฮะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นผ้าชื่อดังของเขาเนาะแล้วก็ผ้าของภาคใต้นะฮะผ้ายกเมืองนครนครก็คือนครอะไรฮะศรีธรรมราชเนาะไม่ใช่นครราชสีมานะแล้วก็ผ้านอหมื่นสีนะฮะนี่ก็คือเป็นผ้าสำคัญของทางใต้เช่นกันนะฮะจำผ้าตรงนี้ให้ดียกตัวอย่างมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะโอเคอันนี้นะคะก็เป็นการว่าทำไมฮะ สิ้นสุดนะฮะ Good luck for your examination
จบแล้วนะคะสำหรับ EP อัปเดตนะครับ September 2023 นะฮะเนื้อหาเป็นไงเยอะไหม ไม่ได้เยอะเลยนะฮะอย่างที่บอกว่าหน้าที่สำคัญสำคัญเนี่ยคือทุกหน้าเลยแล้วตั้งใจฟังให้ครบทุกหน้านะฮะไม่เอาแบบกดข้ามกดข้ามแคปแล้วไปอ่านต่อ เพราะว่าจะบอกว่ามันมีอะไรที่สอดแทรกของในคำพูดเนี่ยเยอะมากเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่ทันก็ทำไมคะก็เทปนะฮะแล้วก็ในสุดท้ายนี้นะคะก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะสอบผ่านนะคะตั้งแต่ครั้งแรกสมดังใจปรารถนาเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะเจอกันตามสถานที่ท่องเที่ยวนะคะก็อย่าลืมทักเจด้วยนะคะดีใจทุกๆที่เจอทุกๆคนตอนระหว่างทางนะคะขอบคุณมากๆนะคะไปแล้วค่ะ